เพื่อนสนิทเป็นห่วง พลอยเฌอมาลย์ยังติดต่อไม่ได้ตกใจหลังเห็นฟาด โต้งทูพี เพื่อนสนิทพลอยเฌอมาลย์เป็นห่วงมาก เผยยังติดต่อไม่ได้หลังแตกตื่นจากการลงไอจีสตอรี่ฟาดโต้งทูพีแบบรัวๆ เป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆเขย่าการบันเทิงหลายแมกนิจูดเลยทีเดียวหลังจากนักแสดงสาวตัวแม่ของวงการพลอยเฌอมาลย์ได้ลงไอจีโพสต์โต้งทูพีแบบรัวๆซึ่งแต่ละประโยคอ่านแล้วจุกไปถึงลิ้นปี่มาแบบชัดๆไม่ต้องเดาให้เสียเวลาซึ่งจากการโพสต์ของพลอยนั้นช่วงค่ำวานนี้ 20 พฤษภาคม ทำเอาเพื่อนสนิทของนักแสดงสาวต่างแตกตื่นกันยกใหญ่เลยทีเดียว โดยในรายการปูเสื่อรอทางช่องไทยรัฐทีวีพิธีกรภาคสนามอย่างไอเพื่อนเกลที่เป็นโปรดิวเซอร์ของรายการด้วยได้เปิดเผยว่าเธอมีโอกาสได้โทรศัพท์สอบถามไปยังเพื่อนสนิทของพลอยเฌอมาลย์ซึ่งเพื่อนๆต่างยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกคนได้เห็นเหมือนกันหมดในช่วงเวลานั้นพร้อมกับบอกว่าเป็นห่วงพลอยเพราะยังไม่มีใครติดต่อได้เลย ซึ่งเมื่อย้อนดูโพสต์ล่าสุดใน IG Story ของพลอยคือช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มกับข้อความที่ว่า You Rape My Soul และรูปการ์ตูนหน้าเธอเองกำลังนั่งกินเค้กสตรอเบอรี่ ล่าสุดพลอยได้ลบ IG Story โพสต์ฟาดโต้งทูพีไปหมดแล้วเช่นกัน